ที่อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น ผ้าไหมมัดหมี่นับเป็นสินค้าพื้นเมืองที่มีชื่อเสียงมานาน ถึงขนาดมีการจัดตั้งเป็นสาขาวิชาการทอผ้าไหม ขึ้นในวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น แล้วการทอผ้าไหม มันเกี่ยวอะไรกับรู้ค่าพลังงานในวันนี้ ติดตามชมกันเลยครับ
ก็เรื่องของเรื่องมันอยู่ตรงนี้ไงล่ะครับอาจารย์แม่เพราะกว่าเราจะได้ผ้าไหมออกมาสักผืนหนึ่งเนี่ยต้องผ่านกระบวนการขั้นตอนมากมายตั้งแต่มัดย้อมสี กวักไหมปั้นหลอดและจบด้วยการทอ นี่แค่ขั้นตอนคร่าวๆนะครับท่านผู้ชมซึ่งก็สร้างความยุ่งยากให้กับชาวบ้านนักทอผ้าพื้นเมืองเป็นอย่างมากล่ะครับวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นเขาเล็งเห็นปัญหาในจุดนี้จึงได้ช่วยแบ่งเบาภาระพัฒนาเครื่องมือช่วยทุ่นแรงให้กับชาวบ้านโดยอาศัยพลังงานสะอาดที่หาได้ง่ายๆอย่างแสงอาทิตย์นี่ไงครับ
ขั้นตอนของวิไลเรานี่พยายามเข้าไปช่วย top up เทคโนโลยีของชาวบ้านนี่ หลายๆเรื่องนะฮะอย่างเช่นเรื่องเครื่องปั่นหลอดอย่างเงี้ย เราก็มาคิดกันว่าปั่นด้วยมือนี่มันช้าทำยังไงเราจะเอามอเตอร์ มาใส่ให้มันเร็วขึ้น หรือแม้แต่การวางเฟรม ที่จะมัดเนี่ย เดิมทีเราต้องหยิบทีละเส้นมาดึงไปดึงมาแต่ทีนี้ก็ใช้วิธีที่กวักให้มัน หมุนเร็วขึ้น
เป็นไงครับแนวคิดของเครื่องนี้ที่จากเดิมชาวบ้านจะต้องออกแรงใช้มือกวักไหมหรือปั่นหลอดได้แยกกันคนละขั้นตอนทำให้เสียแรงและเสียเวลาไปเปล่าๆดังนั้นนะครับทางวิทยาลัยซึ่งตั้งอยู่ในแหล่งการผลิตผ้าไหมจึงได้คิดค้นเครื่องกวักไหมและปั่นหลอดได้ในขั้นตอนเดียวกันขึ้นโดยแปลงพลังงานจากแสงอาทิตย์ผ่านโซลาร์เซลล์มาทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าเพื่อไปหมุนมอเตอร์และขับเคลื่อนการทำงานของเครื่องนี้ไงครับ
สำหรับขั้นตอนแรกนะครับ ชาวบ้านจะต้องสวมปอยไหมเข้ากับกรงหรือปอยฝ้ายเข้ากับกรงเพื่อที่จะทำการกวักไหมเข้าเครื่องนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็หาต้นของปลายไหมนะครับ สวมเข้ากับแขนสายนะครับ หลังจากนั้นก็มามัดเข้าสู่ที่ตัวอัก ของเครื่องครับลำดับขั้นต่อไปนะครับก็คือ การควบคุมการเปิดปิดสวิตช์นะครับ ซึ่งเครื่องนี้ได้ออกแบบมาให้ควบคุมความเร็วรอบได้ 3 ระดับนะครับลำดับแรกนะครับ ชาวบ้านต้อง เปิดสวิตช์อยู่ในตำแหน่งช้าก่อนนะครับ เพื่อให้ความเร็วรอบจากเส้นไหมจากตัวกรงเข้าสู่อักให้ได้ความเร็วรอบที่เหมาะสม ซึ่งหลักการสำคัญนะครับก็อยู่ตรงที่ลูกเบี้ยวตัวนี้นะครับใช้หลักการของจุด สูงสุดแล้วก็จุดต่ำสุดนะครับ ซึ่งจะมีแขนสายแกนกวักไหมนะครับ สัมผัสอยู่หน้าของบริเวณลูกเบี้ยวตลอดเวลา แล้วก็จะมีสปริงนะครับช่วยในการดึงกลับไปกลับมานะครับ เมื่อลูกเบี้ยวเคลื่อนที่ครบรอบจุดสูงสุดแล้วก็จุดต่ำสุดที่เห็นนะครับ
แต่ถ้าวันไหนเกิดครึ้มฟ้าครึ้มฝน อากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เครื่องนี้สามารถใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ หรือใช้หม้อแปลงแปลงไฟที่มีอยู่ในบ้าน 220 โวลต์มาใช้ได้อย่างสบายๆ หรือถ้าเป็นเขตที่ไฟไปไม่ถึงจริงๆนะครับ ก็สามารถใช้แขนจับสวมเข้ากับแกนเพลาแล้วใช้พลังงานจากคนนี่แหละครับ เครื่องนี้ก็ทำงานได้แล้วล่ะครับ อ้าวทำมือทำจากมือคนไทย
เป้าหมายของ สถานศึกษาแห่งนี้นะฮะหรือศาลาไหมไทยนี่เราตั้งขึ้นก็เพื่อการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นของเราด้วย เราจะพยายามช่วย ทางด้านเทคโนโลยี ไปช่วยในการผลิตถิ่นด้วยความที่วิไลเราตั้งอยู่ ชุมชนนี้ชุมชนเขามีอาชีพเรื่องการทอผ้าไหมอยู่แล้ว แล้วก็นโยบายของรัฐบาลเองก็อยากให้สถานศึกษานี่มีส่วนช่วย การศึกษาของชุมชนด้วยนะฮะช่วยภูมิปัญญาชาวบ้านด้วยครับ
นั่นคือตัวอย่างพันธกิจที่สำคัญของสถานศึกษา ที่จะต้องเป็นทั้งฐานความคิด เป็นแหล่งค้นคว้า แล้วก็เป็นแหล่งถ่ายทอดเทคโนโลยีที่เหมาะสมสอดคล้องกับวิถีชีวิตชุมชน